ผมเพิ่งสั่งของออนไลน์ราคาแพงที่สุดก็ตอนนี้แหละ 14,000 อ่ะ ปกติมันไม่เคยกล่องเยินขนาดนี้ไง อยู่ในแพ็คอยู่ในห่ออยู่ เรียบร้อยดีอยู่ มันดึงไม่ขาดตรงนี้เลย ขอบคุณครับพี่ จัดมาแล้วครับ Osmo Action 4 ฉีกกันเลย มีซีลอยู่ตรงนี้ครับ หน้าตาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันครับ อันนี้คือ ตัวกล้องครับ อันนี้คือตัวกล้อง โอ้แพ็คมาดีครับ เคส อันนี้เคสแล้วก็ฐานติด อันนี้ตัวกล้องครับ ตัวกล้องครับ ชิป สวยงามครับ Accessory มีอะไรบ้าง สายชาร์จ USB-C นะครับ ตัวยึด Mounting เคสชาร์จแบตเตอรี่ครับ แล้วก็คู่มือ 3ก้อนครับ แบตเตอรี่อยู่ในนี้3ก้อน ชุด Adventure Combo ครับ แบตเตอรี่3ก้อนมาในเคส แจม ใส่แบตยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ เปิด กดแล้วก็เลื่อนขึ้นง้าง แบตเตอรี่ก็ดูว่าหันด้านถูกไหมด้านนี้ลงไปนะครับ กดลงล็อกไปแล้วก็ ล็อก จบ ปุ่มเปิดเครื่องปุ่ม Record อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเครื่อง ต้อง Activate ก่อนใช้งานนะครับ ก็คือเอาโทรศัพท์มือถือติดตั้งแอป เปิดเครื่องมานะครับ ชิ้นต่อไปที่อยู่ในนี้อยู่ในชุด combo นะครับ Adventure Combo ก็คือตัวนี้นะครับ ไม้ tripod ไม้ tripod นะครับ ก็จะยืดได้นะครับ ยืดได้ 1.5 เมตรนะครับ ไม้ tripod ครับ จัดมาแล้วต่อไปอันนี้คือเคสนะครับ เคสกับอะไรเอ่ย เคสกับ ขาน็อตยึดนะครับ น็อตยึดแล้วก็ตัวยึดกับหมวกกันน็อก mounting ต่างๆนะครับ ถ้าเราใส่เคสเปิดยังไง นี่คือปุ่มเปิดด้านข้างนะครับ เปิดเคส เข้าไปนะครับ ใส่จากด้านหน้าเข้าไป ก็ล็อกลงไปนะครับ ตอนนี้ต้อง activate ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ activate ต้องเปิดแอปเพื่อ activate ก่อนครับ ปิดเครื่องไปก่อนครับ มา สวัสดีครับทุกคนมาแล้ว DJI Osmo Action 4 ครับ จัดมาแล้วแกะกล่องให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ นี่ mounting แบบแม่เหล็กนะครับ แน่นกิ๊บไม่มีหลุดครับ สั่นยังไงก็ไม่หลุด Osmo Action 4 ครับ เซต Adventure Combo นะครับ เซตนี้ จากราคาเปิดตอนเปิดตัว 16,000 กว่าบาทนะครับ เหลืออยู่ 14,000 ลดมาก็รวมๆ 2,000 ครับ แบตเตอรี่ 3 ก้อนนะครับ แล้วก็น็อตยึดต่างๆ แล้วก็ตัวล็อกไม้ tripod แบบยาว 1 กิโล สายชาร์จ USB-C นะครับ ก็ติดหมวกกันน็อกอันหนึ่ง ไม่มีอะไรละแค่นี้ ตัวกล้องนะครับ Adventure Combo เราต้องซื้อ Memory Card ใส่เองนะครับ Memory ถ้า Memory ก็จาก 14,600 ก็จะเป็น 14,800 14,900 ประมาณนี้นะครับ อันนี้จัดมาเรามี Memory Card ที่ใช้กับโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็เอาจากที่ใช้โทรศัพท์มาใส่แล้วกัน DJI Osmo Action 4 Adventure Combo ครับตัวนี้โปร2เดือน 2 จากร้านค้าออนไลน์ครับ จาก 16,000 กว่าเหลือ 14,000 จัดไปครับ วันนี้มาแกะกล่องให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าใช้อะไรยังไงแบบไหน ช่องใหญ่ๆไลน์รีวิวไว้หมดแล้วหรอว่าใช้งานอะไรยังไงได้ขนาดไหนคุณภาพเป็นยังไงนะครับ เราคงไม่ไปเล่าซ้ำแล้วแหละต้องเอาออกแบบนี้หล่นหรือเปล่า มันจะเป็นรอยก็ตอนนี้แหละ ตอนเอาเข้าเอาออกเคสนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องเอาออกแล้วกัน เปิดแบตสายชาร์จอยู่ช่องนี้นะครับ ฝั่งนี้ USB-C ชาร์จแบต แบตเตอรี่ก็ถอดฝั่งนี้นะครับ ต้องเอาออกจากเคสก่อนถึงจะเอาแบตเตอรี่ออกมาได้ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าใช้งานแล้วเป็นยังไง จัดไป